อุ้ยนมอันนี้มีนมชมพูด้วย นี่เลย โอเค เดี๋ยวเราเอาแค่นี้ก่อน นี่เลยเป็นรสโยเกิร์ต โอเค อ่ะ จับ นี่อู้ย้อยเลย เป็นไง โยเกิร์ตอร่อยไหม
อองฟองอองลีมาแล้วจ้า
เป็นครับ
สวัสดีครับเราอยู่ที่เซเว่นกันครับ
ก่อนเราจะซื้อไอติมกัน ไม่ต้องวิ่งครับลูก ช้าๆ
แม่นี่ครับ
ครับ
แม่ถือ
ไปเดินเลยลูกนู่นตู้ไอติมอยู่ตรงนู้นในตู้น้ำแข็ง โอเคมีด้านนี้มีด้านนี้ เอาแบบไหนดีเขาเวลาเขาเปิดขึ้นอย่างนี้ลูก นี่ มีรสอะไรอ่ะรสอะไร นี่นมผึ้ง อันนี้อะไรครับมาแม่ดูก่อนช็อกโกแลต
เดี๋ยวมีกุ้ง
อ่ะหยิบใส่นี่ เอากี่อันอย่าเอาเหมือนกันนะเอาต่างกันลูก
เฮ้ยหนูอยากกินไอติมอันนี้
อันนี้เป็นชาเขียว
ครับ
อ๋อชาเขียวลองชิมดูนะแต่ถ้ากินเยอะอาจจะนอนไม่หลับลูก โอเคอันไหนอีก อันนี้เอาไหมเนี่ยอันนี้อะไร นี่มีอะไรเนี่ยอันนี้รสอะไร อันนี้รสมะนาว
อันนี้เป็น
โอเคเดี๋ยวปิดอ่ะถือน้องดีถือเองอ่ะ มันไม่หนักลูก อ่ะด้านนี้ดูด้านนี้ก่อน นี่เลยตามป้ายนี่เลยครับ ดีครับ เดี๋ยวแม่เปิดก่อนอึ๊บ
เฮ้ยช็อกโกแลตอันนี้ เฮ้ยช็อกโกแลตนี้
ไหน อันนี้หรืออันนี้
อันนี้อ่ะ
อันนี้เหรอ อันอุ้ยนมอันนี้มีนมชมพูด้วย นี่เลย โอเค เดี๋ยวเราเอาแค่นี้ก่อนของพี่องฟองวานิลาอันนี้วานิลาไหม นี่ของพี่ฟองอันนึงครับ ดี
อาหารแมวเอาไปกินด้วย
นี่ ไหนซื้อไหนอาหารแมว อันนี้นะ มีโอแล้วแซลมอน แซลมอนน่าจะได้ อันเอาไอติมไปด้านหนึ่งลูก เดี๋ยวเราเอาไอติมไปทางนี้ นี่ใส่ด้านนี้หาแม่ เอานี้ให้น้องด้วยอันหนึ่ง ระวังชนนะ ไปด้านนี้ครับ
กระเป๋าน่ารักไหม
เราไม่เอาเรามีเยอะแล้วลูก
อันนี้ยังไม่มีกระเป๋าเหลียว
เรามีเยอะแล้ว อันไหนถ้าเรามีแล้วเราไม่เอาครับ
อันนี้มีเรื่องอ่ะ
ไหน มีแล้ว
อันนี้ก็เป็นกล้องถ่ายรูป
ใช่ เป็นอะไรอ่ะ
เรา
เป็นกล้องถ่ายรูปโพนี่พี่พองมีแล้วมาดูด้านนี้มา เอาอะไรอีกไหม ปืนเอาไว้เล่นสงกรานต์เดี๋ยวเราค่อยมาซื้อตอนสงกรานต์ครับ
ถ้าส่งกันแล้วล่ะ อันนี้ได้ไหมอะแบบนี้อะ
ของเล่นอันนี้เดี๋ยวแม่เอามาให้ เรามีแล้วเราจะไม่เอาลูกไป เราเดินไปดูอย่างอื่นวันนี้เรามาซื้อไอศครีมไปแล้ว นี่ด้านนี้เลยขนมอยู่ด้านนี้ครับ
แม่หนูอยากกินข้าวโล่อะ
ทาโร่ด้านนี้ทาโร่เป็นยังไงแล้วแม่ลืม อันไหนลูกไหนดู น้องหยิบดูเลือกเลย
ข้าวโล่อะ
แบบไหนครับ อ๋อเป็นเส้นอย่างนั้นเหรอเอาให้พี่ฟองอันนึงด้วยนะคนละอันโอเค
ของมีเป็นอันนี้
เอาแบบรสไม่เผ็ดนะ เผ็ดไหมเนี่ยแม่ดู อันนี้เผ็ดไหม อันนี้ไม่เผ็ดอันนี้เผ็ดไหม เหมือนกันอันนี้ของผู้ชายกับของผู้หญิงถูกแล้วปะ อันไหนอีกลูก พอแล้วปะเราไปจ่ายตังค์กันดีกว่าว่ากี่บาทเนี่ยโอเคเราได้แล้วปะ
หนูต้อง
ขนมปูไทยเรามีที่บ้านอะ อันเดียวพอ
ให้พี่กินด้วย
ก็กินด้วยกันได้นี่พี่ไม่ได้เลือกเองไงพี่ไม่ชอบแบบนี้ ไปลองดูพี่ชอบขนมอันไหน
ไม่ต้อง
ไอติมเราเยอะแล้วนะ เราเอาแค่อันเดียวพอ
อันนี้เอาไปใส่ที่
เอาใส่ให้โอเคเอาแล้วไหน เอาไหนให้พี่องไม่เอาครับติดคอ
นี้ แม่อันนี้เอาไป
พ่อเคยซื้อไปแล้วเอานมอัดเม็ดให้พี่อองฟองเนี่ยเนี่ยนมอัดเม็ด
แม่ น้องอันนี้
หยิบนมอัดเม็ดให้พี่อองฟองครับ แล้วพี่อองฟองชอบอันนี้ด้วยเนี่ย
แม่อันนี้ชอบสีนี้
เนี่ยอันเนี้ย เอาอันเดียวพออันนี้อร่อยกว่า
อุ้ยชอบแบบนี้
โอเคเอาไปลองดูแม่จ่ายตังค์ไป เอาให้พี่ฟองอันนั้นนะให้พี่ฟองครับ ใส่เลยครับไปเราไปจ่ายตังค์ไป ใส่ครับ
อันนี้คือเอง
โอเคไป เดี๋ยวคิดตังค์ช่องไหนช่องนี้เหรอเดี๋ยวให้พี่มาก่อน โอเคช่องสองมานี่มาครับมา
โอ้โอ้บาซ่า โอ้บาซ่า
ตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่บ้านแล้วครับ ตอนนี้เราจะแกะไอศครีมที่เราซื้อมาออกมาใส่ถาดน้องดีหยิบมาเลย
อุ้ยชอบกิน
อันนี้โยเกิร์ต
อยากกินแล้วก็ชาเขียว
อันนี้โยเกิร์ต อันนี้เดี๋ยวตั้งก่อน อันนี้ชาเขียว นี่เพื่อนๆชาเขียวหยิบออกมาอีกลูก อันนี้อะไรครับ มะนาว โอ้โห อันนี้รสมะนาว นี่อะไรครับ ช็อกโกแลต โอ้ ช็อกโกแลตนี่ใครหยิบลูก
อุ้ย
อองลีหยิบ มีอะไรอีกครับ นมชมพู แล้วก็มีอะไรครับ ว้าว มีตัวนี้ด้วย อันนี้อะไร คอเนตโต้ อันนี้ก็ช็อกโกแลตเพื่อนๆช็อกโกแลต อันนี้อะไรครับอู้หูเอาไงหยิบช็อกโกแลตมาเยอะเลย นี่ช็อกโกแลต มีอะไรอีกครับ โอ้อันนี้อะไรอ่ะ dark choc อันนี้ช็อกโกแลตอองลีชอบช็อกโกแลตเลยเหรอลูกหยิบแต่ช็อกโกแลตเลย อันนี้ อะไรครับ อันนี้เป็น pudding pop โอเค ถ้าเราจะกินเราตัดครับ โอเค น้องเอ๋ยจะชิมมันไหนก่อนลูก
จะได้
มีช้อนไหม อ๋อ มันเป็นไอ้นี่ ต้องตักด้วยช้อนลูกไปเอาช้อนมาไป เอาช้อนเล็กมาไป ชาเขียว
แม่หนู
โอ้ อันนี้กินเยอะไม่ได้นะ
แม่ ช้อนเล็กไม่มีอ่ะ
อยู่ในครัวครับลูก เปิดลิ้นชักครับ อันนี้คือของอันนี้เพื่อนๆดู นี่เลย แกะออกมาจะเป็นไอศครีมตัวนี้ เดี๋ยวเราให้น้องลีชิมอันนี้ก่อน ชิมอันนี้อันแรก อ่ะนี่น้องอองลีได้ช้อนมาแล้วลองชิมดูเหนียวไหม
มันเหนียว เหนียว
มันจะเป็นแบบว่าเหนียว โอ้เหนียว มันคืออะไรอ่ะ นี่มันคืออะไร อร่อยไหมได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้เหรอ <laughs> มันเป็นรสชาติยังไงบอกเพื่อนๆ อันนี้ รสชาติยังไง อาชิมลองดู เป็นยังไง เดี๋ยวให้ชิมอีกคำหนึ่ง อันเหนียว เป็นไง <laughs> อันนี้ไม่อร่อย <laughs> อุ้ยระวังร่วง ลงมา อันนี้ไม่อร่อย โอเค อันไหนอะตัด อันไหน ต่อไปชิมอันไหนดี อันนี้เหรอ อ่ะ แกะยังไง แกะแค่ข้างบนนะลูก นี่กระดาษมันจะมีฉีกข้างๆเขาให้ฉีกข้างๆอย่างนี้ฉีกโอเค อ่ะ ฉีกด้านนี้ด้วยลูก ดาร์กช็อกโกแลต ไม่ใช่ช็อกโกแลต อันนี้เป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง ช็อกโกแลตล้วนๆเลย ได้ไหม ถ้าอองลีกินหมดนี่อองลีท้องแตกแน่
โอเค
เดี๋ยวแม่ไปเอาจานก่อน นี่อองลีเอาวางตรงนี้ก่อนอองลีไม่ต้องกินหมดลูก เดี๋ยวถ้าอันไหนชอบอองลีค่อยกิน นี่ครับ อันนี้ชิมอันนี้ก่อน อันเล็กๆก่อนก็ได้ อันนี้ก็ได้ อันนี้มะนาวเอาไหมมะนาวไหม ลองมะนาวไหม
นี่มันนาวบูดบีดมาก
ลองตัดดูอ่ะลองตัด ลองชิมดู
แม่บูดบีดทั้งสมองเลย
ตัดตรงด้ามครับตัดตรงด้ามเราจะได้มีด้ามจับโอเค เดี๋ยวให้ลีตัดระวังมือนะลูก ระวังมือ
มันนุ่มนิ่มบีดบาสครับ
โอเคกัดแล้วลองชิมดูบอกเพื่อนๆเราเอามาวางไว้ตรงนี้นะถ้าไม่กินแล้ว ชิมนิดเดียวชิมพอให้รู้รสชาติเป็นไงอันนี้เป็นรสมะนาว นี่เลยเพื่อนๆข้างหน้าจะเป็นมะนาว เป็นไงเปรี้ยวไหม
อร่อยดาว บาสเลย
อร่อยยังไงนะ อร่อยปี๊ดป๊าดเลยเหรอ เป็นไงรสชาติเปรี้ยวไหมครับ เปรี้ยวไหม เปรี้ยวอ่ะวางไว้เลยที่จานเลยเดี๋ยวให้น้องชิมแล้วก็ใส่ที่จานไว้นะไม่ต้องกินหมดนะลูกนะ เดี๋ยวถ้าตัวเองชอบอันไหนแล้วค่อยกลับมากินทีหลัง พอแล้วค่ะพอแล้ววางใส่ในนี้ไว้
เปรี้ยว
ใส่ในนี้ไว้เหมือนเดิม
เปรี้ยว
อ่ะใส่ในถุงดีๆครับ ใส่ให้แม่หน่อย ใส่ได้ไหม ใส่ดีๆโอเค ใส่ยัดเข้าไปอีกครับลูก
เบี้ยว
ยัด
โอ้โอ้
ดันลงไปโอเค
มันเบี้ยวเลยอ่ะมันเบี้ยว
เหรอ ต่อไปอันไหนลูกอันไหนต่อไปครับ
อันนี้
อันไหนดีอันนี้น่าจะเหมือนกันกับช็อกโกแลตเหมือนกันไหมแม่ว่า อันนี้เหรอเอาตัด อันนี้คือพุดเดิ้ลป๊อปว้าวเคลือบด้วยอะไร เป็นวุ้นเจลลี่ข้างนอกเลยข้างในเป็นสีชมพู
โอ้โอ้
อ่ะลองชิมดูกัดดูเลย ชิมดูครับ เป็นยังไงลูก <laughs> เป็นยังไงบอกเพื่อนๆสิ
มีความหอมด้วย
มีความหอมหวานไหม เป็นรสชาติยังไง อองลีชอบอันไหนที่กินมาอองลีชอบอันไหนสุด อันนี้อร่อยไหม ได้ไหม
โอ้โอ้
โอ้โอย้อยหมดแล้ว โอ้โอ <laughs> โอเค
อันนี้กัน
รสสตรอเบอรี่ นมสตรอเบอรี่ รสชาติเป็นไง หวานไหม โอ้ยอร่อยโอเคกินแค่นั้นพอลูกเดี๋ยวกินเยอะไม่สบายอะ แค่นั้นพอครับเอาใส่ถุงไว้เลยอันนี้คือนมรสนมอะไรไหนแม่ดู อ๋อน้ำผึ้งอู้จะละลายแล้ว เป็นไง น้ำผึ้งเป็นไงไม่อร่อยเหรอ น้ำผึ้งอร่อยไหม เอาลีไม่ชอบเหรอ
มันจะอ้วกแล้ว
เหม็นจะอ้วกเลย <laughs> นี่เลยเป็นรสโยเกิร์ต เป็นไง โยเกิร์ตอร่อยไหม ได้เหรออ่ะลองอันนี้ไว้หน่อย ลองมาเนี่ย มากินตรงนี้เลยลูก ได้ไหมรสโยเกิร์ต มีรสชาติเป็นยังไง เปรี้ยวหวานเหรออู้โยเกิร์ตผสมอะไรอ่ะ
เฮ้ย ผมยังดี
อ๋อ นี่ไง รสโยเกิร์ตนมเปรี้ยวผสมกับปีโป้ นี่เลยนมเปรี้ยวปีโป้เลย ก็เลยอร่อยนี่ไงเป็นแบบปีโป้อยู่ข้างใน มันปีโป้
ก็จะหมดแล้ว
มันเป็นแบบว่าปีโป้อยู่ข้างใน เป็นปีโป้แบบเคี้ยวหนึบๆ แล้วก็มีรสชาติของนมเปรี้ยว แล้วก็มีเป็นโยเกิร์ตผสมกัน3อย่างเลย เกลี้ยงเหลือแต่ไม้ อากินน้ำก่อนลูกล้างปากล้างคอก่อนครับ กินน้ำก่อน
ทำไม
ไม่ค่ะล้างปากเพราะว่าไม่งั้นเราจะไอลูกอากินน้ำก่อนครับ เดี๋ยวกินน้ำก่อน กินกี่คำเดี๋ยวเข้าจมูก กินแบบนั้นนะเข้าจมูกนะ โอเค
สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน
อย่าลืม
กดติดตามช่องน้ององลีกับพี่องฟองด้วยนะคะ
ช่อง
บ๊ายบาย